แม่นางของข้า บรรยากาศบ้านเรานี่มันดีเหลือเกินนะ
ท่านเชิญนำ
ร่มรื่นไหมคะ
ร่มรื่นใช่ไหม
อุ๊ย
อ้าว
โอ้โห
สวัสดีครับข้าไหว้
ท่านขุนหืนท่านขุนหืน
ขุนหมื่น โธ่
สวัสดีท่านขุนล้าน
ขุนแสน
อ๋อข้าพเจ้านี่เนาะ
เดี๋ยวขุนล้านก็เอาไปก่อนให้ตั้งเยอะแน่ขุนล้านก็เอาไปก่อนให้ตั้งเยอะแน่ ตั้ง900,000
เอ้ย
ไม่เอา
ไม่เอา
ท่านขุนล้านขยับไปนิดนึงครับเดี๋ยวท่านจะไม่เห็นหน้ากล้อง
ท่านจะหลุดกรอบ <laughs> ท่านพญา นี่คือผู้ใดหรือผู้ใดหรือ
อันนี้คือ
นึกชื่อออกนึกชื่อออกนึกชื่อออก
คุณหญิงของข้าพเจ้าเอง
คุณหญิง ข้าไหว้ขอรับคุณหญิง
นั่นแหละ
โอ้
พูดง่ายๆเลยเขาเรียกว่าเมียข้าพเจ้า
ไม่ต้องบอกค่ะรู้ไม่ต้องบอกค่ะรู้ โธ่
ได้กันเมื่อคืนได้กันเมื่อคืนได้กันเมื่อคืน
ได้กันหรือยัง ทาง YouTube เหรอ
ใช่
ทาง YouTube ด้วยเป็นไง
ได้
ไหวหรือยัง
ไหวแล้ว
ไหวเขาก่อน
ไหว้พระเถอะ
ไหว้ไหว้
เล่นได้นะเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้เลย
ว่าแต่ท่านเจ้าพญา
ครับ
ท่านมายืนอยู่เยี่ยงใดที่นี่
ข้าพเจ้ามาดูบ้านข้าข้าจะสร้างให้ใหญ่โตกว่าเดิม
โอ้โหท่านเผ่าพญา
เพราะแค่นี้คนใช้ของข้านี่
เป็นไง
บ้านเรือนของข้าแค่หน้าบ้าน ใช้เวลา2 ปีครึ่งใช้เวลา2 ปีครึ่ง
โอ้ยทำไมนานจังอะท่าน
เพราะว่ามันถูไปหลับไปถูไปหลับไป
2 ปีเลยหรือ
2 ปี
อ้าวว่าแต่คุณหญิงของท่านทำอะไรบ้าง
วันวันหนึ่งก็เข้าที่นอนกับข้าอย่างเดียว
อ๋อนี่ไม่ได้ทำอะไรกันเลยไม่ได้ทำอะไรกันเลยไม่ได้ทำอะไรกันเลย
ไปกวาดถูบ้านในห้องนอนให้มันเรียบร้อย
ดูแลห้องนอน
ดูแลห้องนอน
ใครกวาดก็ใครกวาด ใครกวาดใครกวาดใครกวาด
ข้านี่แหละข้านี่แหละ
นี่ท่านกลัวเมียกลัวเมียกลัวเมีย
ไม่ได้กลัว
ทำไม
เกรงใจมันเกรงใจมัน
ได้เกรงใจซะด้วย <laughs> แม่วันนี้ท่าน
ว่าไง
ข่าวจะมาบอกท่าน
ว่าอย่างไร
ว่าเพลานี้นะ บรรยากาศของเราเป็นไงบ้าง ดีไหม
ลมลื่นดี
นี่ นึกจะโยนก็โยนเป็นไง นึกไม่ออกนึกไม่ออกอ้าว
บอก
มาด้วยครับแม่หญิงมีอะไรจะคุยไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
มีอะไรถามพวกข้าไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มี
อันนี้นับถือชูชกนับถือชูชกหรืออะไร
ใช่ฮะชูชกเป็นไหนหรอกอันนี้พระหลวง
ท่านขุนหมื่น
ครับ
ข้ามีเรื่องปรึกษาท่าน
เรื่องอันใด
ข้าพเจ้ามีลูก ตัวเล็ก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 
ทำไมเล็กจัง
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
อ๋อนอนอยู่นอน
อยากให้มีผัวผัวผัว เป็นตัวเป็นตน แต่ข้าไม่รู้จะทำเยี่ยงไร
อ๋อ
หนักใจเหลือเกิน
<laughs> เรื่องนี้ไม่ยากเรื่องนี้ไม่ยาก อย่างเชียงใหม่
ใช้เมียง
เชียงราย
ใช้เลียง
อุตรดิตถ์
อีตรดุษ
ตาก
แต่
แต่
มันจะต่างยังไงเรา
ไม่เกี่ยวอะไรเลย ไม่เกี่ยวอะไร
ครับ ก็ไม่เกี่ยวกับข้าเหมือนกันแหละ
แล้วแม่หญิงล่ะ คิดการใดหรือ ลูกสาวของท่าน ท่านจะทำอย่างไรถึงจะมีคู่ ท่านว่าไง
แม่มึง ให้ลูกสาวมีผัวได้เลยไหม
ก็ได้ ก็ลองไปเรื่อยๆ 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 ถูกใจคนไหนก็ค่อยคนนั้น
อันนั้นนิสัยแม่ไม่เอา อันนั้นนิสัยแม่ไม่เอา
นั่นไงล่ะ
อันนั้นนิสัยแม่ไม่เอา เอานิสัย
อย่าบอกอย่างนั้น
อย่างนี้ท่าน ข้ามีความคิดแล้ว
ว่า
เอาเยี่ยงนี้
อ่ะ
ท่านประกาศไปเลยทุกหัวเมือง ทุกขั้ว ทุกขั้ว ทุกขั้วแคว้น
หัวอะไรนะ
หัวเมือง โอ้ ทุย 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 หัวเมืองทั่วแคว้นไปเลย ว่าใครที่มีฝีไม้ลายมือดี ให้มาประลองยุทธ ใครผู้ชนะคนนั้นจะได้ลูกสาวท่านไป
ความคิดท่านประเสริฐเลิศล้ำมาก
ๆ นี่ เอาตามนี้
ครับ
คุณแม่ว่าไง
ว่าไงก็ว่ากัน ว่าไงก็ว่ากัน
นี่ คุณแม่ว่าไงก็ว่ากัน ตามนั้นบอกแล้ว
เอางี้ ท่านขุนหมื่น
ขอรับ
ท่านขุนแสน
ขอรับ
ข้าได้
ขอรับช้าเร็วๆ ขอรับช้าเร็วๆ
เรื่องราวจากท่านเยอะแล้ว ท่านขอเวลาข้านิดหนึ่ง ข้าไปปรึกษากับคุณหญิงก่อน
ยินดีขอรับ
ในห้องนอน ในห้องนอน
ปรึกษานานไหม ปรึกษานานไหม
3 ชั่วโมง
ก็หลาย ก็หลาย ก็หลายท่า
ทำไมปรึกษาหลายท่าจัง
หลาย หลาย หลายเรื่อง
หลายเรื่อง หลายเรื่อง หลายเวลา
อย่าเยอะ อย่าเยอะ ข้าเอาจริงนะ ข้าเอาจริงนะ
เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย
ไป นั้นคุณหญิง เราเข้าบ้าน
ขอตัวไปป่าวประกาศก่อน
เราล่ำลากัน
แล้วเจอกันครับ ข้าไหว้แม่หญิง ไปพวกเราป่าวประกาศ
สวัสดี
กระจองงง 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 ไปได้ที่มีฝีไม้ลายมือ